พลอากาศโทประภาสสอนใจดีรองเสนาธิการทหารอากาศและโฆษกกองทัพอากาศกล่าวในโอกาสเดินทางลงพื้นที่กองบินเจ็ดจังหวัดสุราษฎร์ธานีว่ากองบินเจ็ดสุราษฎร์ธานีถือเป็นกองบินลำดับต้นๆของประเทศไทยที่มีศักยภาพสูงสุดของเครื่องบินไฟเตอร์เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่กองทัพอากาศและพี่น้องประชาชนเป็นฐานที่ตั้งหลักในพื้นที่ภาคใต้หากเกิดเหตุภัยพิบัติสามารถอพยพคนไปยังพื้นที่ปลอดภัยการรับมือกับภัยพิบัติทั้งอุทกภัยพายุและภัยแล้งก็มีแผนการดำเนินการรับมือได้
ภัยแล้งนี่กองกองทัพอากาศก็เตรียมการอยู่แล้วเพราะเราเรามีวงรอบในการดูว่าช่วงนี้เป็นภัยหนาวภัยแล้งภัยพิบัติต่างๆที่จะเตรียมการในส่วนของกองบินเจ็ดเนี่ยก็เราก็มีรถน้ำเนาะก็คงเป็นแก้ที่ที่จุดจุดปลายเหตุเนาะแต่ในส่วนของกองทัพอากาศก็มีเราเรียกว่าหน่วยบินฝนหลวงร่วมกับกรมฝนหลวงก็พิจารณาดูว่าจุดไหนที่มันมีเมฆเพียงพอก็จะไป ทำให้เกิดฝนหลวงฝนตกเพื่อแก้แก้ภัยแล้งมีมีอยู่โครงการหนึ่งของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศก็คือเราจะจัดน้ำจัดจัดถังถังน้ำให้กับพี่น้องประชาชนดูว่าในพื้นที่ไหนที่เราได้รับงบประมาณนี้มาจากจากภาคเอกชนนะครับภาคเอกชนที่ให้งบประมาณมาว่าถ้าจุดไหนเราก็จะไปสร้างถังน้ำช่วยให้น้ำใช้น้ำบริโภคเนี่ยแล้วเราก็จะไปเติมให้ก็สามารถช่วยบรรเทาทุกข์พี่น้องประชาชนได้ในแง่ของภัยแล้งนะครับสำหรับเรื่องการขุดบ่อน้ำอะไรต่างๆก็จะมีหน่วยงานอื่นที่เข้าไปดูแลแต่กองทัพอากาศนี่จะดูแลตรงนี้แล้วก็พร้อมที่จะถ้าเกิดว่าอยู่ในพื้นที่เราแล้วมีรถน้ำเพียงพอเราก็จะเข้าไปส่งได้นะครับ
นอกจากนี้รองเลขาธิการทหารอากาศและโฆษกกองทัพอากาศยังได้กล่าวถึงความคืบหน้าโครงการจัดสร้างพระสถูปเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุณพระมหาธาตุณพระเมธินีดล ณพพลภูมิสิริจังหวัดเชียงใหม่ภายใต้แนวคิดศักดิ์สิทธิ์สูงสุดแห่งศรัทธาบารมีจากฟากฟ้าจรดดินการดำเนินการก่อสร้างคาดว่าจะแล้วเสร็จภายใน สองถึงสาม ปีข้างหน้าโดยประชาชนสามารถมีส่วนร่วมในการบริจาคได้
ครับก็อยากจะบอกบุญยังพี่น้องชาวไทยทุกคนครับว่าขณะนี้เนี่ยกองทัพอากาศได้เตรียมการแล้วก็ได้ได้วางศิลาฤกษ์เรียบร้อย ในการสร้างพระธาตุองค์ที่สามอยู่จุดสูงสุดของประเทศไทยคือดอยอินทนนท์ดอยอินทนนท์นะครับปัจจุบันเรามีอยู่สององค์คือเราเรียกภาษาทั่วไปว่าองค์พ่อองค์แม่เราจะสร้างองค์ที่สามเพื่อคาดว่าจะแล้วเสร็จในอีก สองหรือสาม ปีข้างหน้าเพื่อที่จะ ถวายให้กับในหลวงรัชกาลที่สิบอันนี้ก็ยังอยู่ในกระบวนการนะครับก็แต่ว่าเราอยากจะเชิญชวนร่วมกันบริจาคสูงสุดแห่งศรัทธาที่ที่เราจะ ร่วมกันบริจาคก็เชิญชวนพี่น้องทั่วทั่วประเทศร่วมบริจาคเราเปิดรับบริจาคอยู่แล้วนะครับมี คิว อาร์ Code ในเพจของกองทัพอากาศ
รองเสนาธิการทหารอากาศและโฆษกกองทัพอากาศขอให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นในกองทัพอากาศนำโดยผู้บัญชาการกองทัพอากาศที่ได้ให้นโยบายชัดเจนว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจะให้การดูแลเต็มที่เต็มศักยภาพด้วยยุทโธปกรณ์ที่มีอยู่และจะไม่ละเลยเป็นมืออาชีพกับภารกิจการรบและการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน วิเลศภูมิผักแว่นถ่ายภาพฉัตรชัยจิตจำนองทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้รายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี